สวัสดีพี่น้องทุกท่านผู้ที่ชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตจักรยานยนต์ทางเรียบ สอง ล้อทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเรื่องกฎสัมปทานหรือ Concession Ranking นั้นคืออะไร แต่ละค่ายผู้ผลิตนั้นอยู่ rank อะไร แล้วแต่ละ rank มีเงื่อนไขทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ rank A กันเลย rank A เปอร์เซ็นต์คะแนนจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคะแนนทั้งหมดทั้งในรอบ Main Race และ Sprint Race สามารถทำการลง test แบบ Private Testing ได้เฉพาะนักขับที่เป็น Test Rider ของค่ายผู้ผลิตเท่านั้น Rider Official จะไม่มีสิทธิ์ลง Private Testing ส่วนยางตลอดฤดูกาลที่ใช้ทำการลง test ใน rank A จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เส้น สิทธิ์ในการลง test ที่สนามที่ใช้ในการแข่งขันเลือกได้ทั้งหมด สาม สนาม ใน rank A จะไม่มีสิทธิ์ Wild Card เลย และเครื่องยนต์ต่อหนึ่งฤดูกาลมีได้มากสุด แปด เครื่องยนต์ ทางด้านการพัฒนาเครื่องยนต์ใน rank A ไม่มีสิทธิ์พัฒนาเครื่องยนต์เลย มี Aero Update ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นตลอดฤดูกาล มาต่อที่ rank B สำหรับค่ายผู้ผลิตที่มีคะแนนรวมทั้งหมดอยู่ระหว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Private Testing จะเหมือนกับ rank A เลย จะสามารถลง test ได้เพียงนักขับ Test Rider เท่านั้น Rider Official จะไม่สามารถทำการลง test ได้จำนวนยางที่ใช้ในการ test ทั้งฤดูกาลมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ เส้น สิทธิ์การ test ในสนามแข่งขันมี สาม สิทธิ์เหมือนกับ rank A และ Wild Card มีทั้งหมด สาม ใบ เครื่องยนต์ตลอดฤดูกาลมีได้ไม่เกิน แปด เครื่อง และไม่มีสิทธิ์อัปเกรดเครื่องยนต์ และมีสิทธิ์ Aero Update หนึ่ง ครั้ง มาต่อกันที่ rank C สำหรับค่ายผู้ผลิตที่มีคะแนนรวมอยู่ระหว่าง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ Private Testing จะลงทำการ test ได้เฉพาะนักขับ Test Rider เท่านั้น และยางในการ test ตลอดฤดูกาลมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ เส้น สิทธิ์ในการลง test สนามที่ใช้ในการแข่งขันมีทั้งหมด สาม สิทธิ์ มี Wild Card จำนวน หก ใบ เครื่องยนต์ทั้งฤดูกาลมีได้ไม่เกิน แปด เครื่อง และไม่มีสิทธิ์อัปเกรดเครื่องยนต์ แต่มีสิทธิ์อัปเกรด Aerodynamic จำนวน หนึ่ง ครั้ง มาต่อกันที่ rank D สำหรับค่ายผู้ผลิตที่มีคะแนนรวมต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา ทางด้าน Private Testing ผู้ที่ทำการลง test ได้จะได้ทั้งนักขับ Test Rider และ Rider Official ยางที่ใช้ในการ test ตลอดทั้งฤดูกาลมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบ เส้น และสิทธิ์ในการลง test ในสนามที่ใช้ในการแข่งขันมีสิทธิ์ทุกสนามเลย ส่วน Wild Card จะมีจำนวน หก ใบ เครื่องยนต์ตลอดทั้งฤดูกาลมีได้ไม่เกิน สิบ เครื่อง และยังมีสิทธิ์อัปเกรดเครื่องยนต์ มีสิทธิ์อัปเกรด Aerodynamic จำนวน สอง ครั้ง ส่วนคะแนนรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งฤดูกาลจะอยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยสี่สิบ คะแนน แยกออกเป็นการแข่งขันแบบ Main Race ที่ ยี่สิบ สนาม สนามละ ยี่สิบห้า คะแนน เป็น ห้าร้อย คะแนน และ Sprint Race จำนวน ยี่สิบ สนาม สนามละ สิบสอง คะแนน รวมเป็น สองร้อยสี่สิบ คะแนน หลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แต่ละค่ายผู้ผลิตนั้นอยู่ rank อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับค่ายผู้ผลิตที่อยู่ใน rank A คือดูคติมีคะแนนทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คะแนน ตกเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใน rank B ไม่มีค่ายผู้ผลิตใดเลย ใน rank C จะมีทั้งหมด สอง ค่ายผู้ผลิตจะมีเป็น Aprilia กับ เค ที เอ็ม ค่ายผู้ผลิต เค ที เอ็ม มีคะแนนรวมจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ตกเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าย Aprilia จะมีทั้งหมด สามร้อยสอง คะแนน และตกเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ rank สุดท้ายใน rank D มี สอง ค่ายผู้ผลิตคือ Yamaha มีคะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนน อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และค่าย Honda มีคะแนนทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คะแนน ตีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่ายผู้ผลิตทั้งสองค่ายนั้น ทั้ง Honda และ Yamaha ก็จะมีสิทธิ์ทุกอย่างมากกว่าค่ายผู้ผลิตอื่น ก็จบลงไปแล้วสำหรับกฎสัมปทานหรือ Concession Ranking ท่านไหนอยากทราบข้อมูลเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ